ภรรยาเอสกันตพงศ์เตรียมแถลงข่าวความคืบหน้าอาการ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ เรียกว่าอาการดีขึ้นตามลำดับสำหรับพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์หลังจากวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์และเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลท่ามกลางแฟนคลับร่วมส่งแรงใจให้หนุ่มเอสหายดีในเร็ววัน ซึ่งก่อนหน้านี้เอสุภชัยได้เดินทางไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลพร้อมเผยถึงทิศทางในการรักษาที่ดีขึ้น และได้คุยกับทางครอบครัวเอสอยากจัดงานแถลงข่าวให้ทุกคนที่เป็นห่วงได้ทราบกัน ขณะที่คิตตี้คริสติน่าภรรยาของหนุ่มเอสได้ออกมาโพสต์ข้อความ ครอบครัวได้เตรียมแถลงข่าวอัปเดตอาการอย่างเป็นทางการแล้ว ให้อดใจรออีกหน่อย เมื่อครอบครัวพร้อมจะจัดโต๊ะแถลงข่าวทันที ล่าสุดมีรายงานข่าวว่าครอบครัวจะมีการแถลงข่าวความคืบหน้าอาการของเอสกันตพงศ์ในวันที่ สอง มิถุนายนนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาที่โรงพยาบาล โดยจะมีคิตตี้คริสติน่าภรรยาของเอสเป็นตัวแทนครอบครัว และเอสุภชัยผู้จัดการส่วนตัวและทีมแพทย์